สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ 1 เรื่องประเภทของคำไทย ประเภทของคำไทย คำไทยจำแนกตามลักษณะที่ได้มา 8 ประเภทคือ 1. คำมูล 2. คำประสม 3. คำซ้อน 4. คำซ้ำ 5. คำสมาส 6. คำสนธิ 7. คำทับศัพท์ และ 8. คำศัพท์บัญญัติ ประเภทที่ 1 ประเภทของคำมูล คำมูลคือคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง หรือต้องรวมเสียงพยางค์ต่างๆ เข้าด้วยกัน จึงจะมีความหมาย คำมูลจะเป็นคำหนึ่งพยางค์หรือมากกว่าหนึ่งพยางค์ก็ได้ เช่น พ่อ กระถาง มะละกอ อาจจะเป็นคำไทยแท้ เช่น บ้าน กะทิ กระทะ หรือคำภาษาต่างประเทศ เช่น รัก คลับ แบล็กเก็ต ล็อกเก็ต โซดา หกเขมร ประชาธิปไตย ประเภทของคำประสม คำประสมคือการนำคำมูลที่มีความหมายต่างกันมาผสมกันแล้วเกิดคำที่มีความหมายใหม่ แต่ยังคงมีเค้าของความหมายเดิมอยู่บ้าง โดยคำที่มีความหมายหลักจะอยู่ข้างหน้า ส่วนคำขยายจะอยู่ข้างหลัง เช่น ข้าวสวย คนกลาง ลูกเสือ น้ำผึ้ง รถถัง รถไฟ รถพ่วง แม่นม เผาขน เบี้ยล่าง แม่ทัพ ชาวประมง ฉีกหน้า นางใน ห้วยแขก และน้ำปลา ประเภทของคำซ้อน คำซ้อนคือการนำคำที่เหมือนกันทั้งรูปและความหมายมาประสมกัน แล้วเกิดคำที่มีความหมายเปลี่ยนไปจากเดิม เช่น กล้วยกล้วย คือง่าย งูงูปลาปลาคือเข้าใจบ้างเล็กน้อย อิดอิดออดออดคือแสดงอาการไม่เต็มใจ เรียบเรียบเคียงเคียงคือการใช้คำพูดเพื่อหยั่งใจดู ไปไปมามาคือผลสุดท้าย ลวกลวกคือไม่เรียบ พื้นพื้นคือธรรมดา อยู่อยู่คือไม่คาดคิดมาก่อน ประเภทของคำสมาส คำสมาสคือการนำภาษาบาลี สันสกฤตมารวมผสมกัน แล้วเกิดคำที่มีความหมายใหม่ ลักษณะของคำสมาสนั้น คำที่มีขยายจะอยู่หน้าคำที่มีความหมายหลัก เมื่ออ่านคำสมาสจะต้องอ่านเรียงทีละพยางค์และแปลความหมายจากคำหลังไปยังคำที่อยู่ข้างหน้า ตัวอย่างของคำสมาส ปัญญาบวกชน คือปัญญาชน คนที่มีความรู้ อาชีวะบวกศึกษา เท่ากับอาชีวศึกษา คือการเรียนวิชาชีพ วีระบวกชน คือวีรชน แปลว่านักรบ อุทกะบวกภัย คืออุทกภัย แปลว่าภัยทางน้ำ พิพิธบวกพันธ์ คือพิพิธภัณฑ์ ประเภทของคำสนธิ คำสนธิคือการนำภาษาบาลี สันสกฤตมาประสมด้วยกัน เชื่อมเสียงเพื่อให้เกิดความกลมกลืน โดยตัดสระบางตัว หรือเพิ่มพยัญชนะบางตัว เพื่อทำให้เกิดคำขึ้นใหม่ การอ่านและแปลความหมายใช้หลักเกณฑ์เดียวกับคำสมาส ตัวอย่างของคำสนธิ เช่น วิทยะบวกอาลัย คือวิทยาลัย แปลว่าที่อยู่ของความรู้ สุขะบวกอุทัย สุโขทัย แปลว่าพระอาทิตย์แห่งความสุข มหาบวกอัศจรรย์ เท่ากับมหัศจรรย์ แปลว่าความแปลกประหลาดที่ยิ่งใหญ่ โกสีบวกอิน คือโกสินทร์ แปลว่าพระอินทร์ มัคคะบวกอุเทศ เท่ากับมัคคุเทศก์ แปลว่าผู้บอกทางหรือผู้นำเที่ยว ประเภทของคำทับศัพท์ คำทับศัพท์คือ การออกเสียงและเขียนตัวอักษรไทย ทับศัพท์ภาษาต่างประเทศ ส่วนใหญ่จะเป็นศัพท์เกี่ยวกับเทคโนโลยี กีฬา อาหาร และผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เช่น กาแล็กซี่ ค็อกเทล คอนกรีต คลินิก แท็กซี่ เนคไท บาสเกตบอล แบดมินตัน เปอร์เซ็นต์ วิตามิน ลิปสติก อลูมิเนียม และอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทของคำศัพท์บัญญัติ คำศัพท์บัญญัติคือการสร้างคำขึ้นใหม่ด้วยวิธีการประสมคำ สมาสหรือสนธิ เพื่อสร้างคำศัพท์ใหม่ที่ใช้แทนคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศ เช่น ตัวอย่างของคำศัพท์บัญญัติ Concept บัญญัติว่ามโนภาพหรือมโนทัศน์ Constitution บัญญัติว่ารัฐธรรมนูญ Culture บัญญัติว่าวัฒนธรรม Efficacy บัญญัติว่าประสิทธิภาพ ตัวอย่างของคำศัพท์บัญญัติ Effective บัญญัติว่าประสิทธิผล Mass บัญญัติว่ามวลชน Nation บัญญัติว่าประชาชาติ Population บัญญัติว่าประชากร ตัวอย่างของคำศัพท์บัญญัติ Philology บัญญัติว่าปรัชญา Reform บัญญัติว่าปฏิรูป Regent บัญญัติว่าระบอบ Television บัญญัติว่าโทรทัศน์ ตัวอย่างของคำศัพท์บัญญัติ Service บัญญัติว่าบริการ System บัญญัติว่าระบบ Seminar บัญญัติว่าสัมมนา Vision บัญญัติว่าวิสัยทัศน์ สำหรับ ประเภทของคำไทยในวันนี้นะคะครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนักเรียนสนุกสนานและได้รับความรู้กันอย่างมากเลยวันนี้เนาะเดี๋ยวในหน่วยต่อไปเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน